ห้า แฟรนไชส์มาใหม่น่าลงทุนประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่ง อากิโกทีการเปิดร้านชานมไข่มุกให้ประสบความสำเร็จต้องมีจุดเด่นของแบรนด์ที่น่าเชื่อถือ ร้านค้าและเมนูต้องดึงดูดลูกค้าได้ดี ซึ่งอากิโกทีตอบโจทย์ทุกความต้องการ คิดสูตรเครื่องดื่มที่เป็นแบบเฉพาะ มีมากกว่า แปดสิบ เมนูให้ได้เลือก ใช้ครีมชีสแท้เป็นวัตถุดิบหลัก รวมถึงการคัดสรรใบชาต่างๆที่การันตีว่าชงสดทุกแก้ว และอร่อยมาก ชูคอนเซปต์ให้ทุกวันของลูกค้ามีความสุข ค่าแฟรนไชส์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท งบการลงทุน หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง สามแสนห้าหมื่น บาท สามารถออกแบบร้านได้ตามต้องการ ภายใต้คอนเซปต์ของแบรนด์ และสิ่งที่จะได้รับคืออุปกรณ์วัตถุดิบรวมกว่า หกสิบ รายการ พร้อมการฝึกอบรม การวางระบบบริหารจัดการในร้าน การส่งเสริมด้านการตลาด การให้คำปรึกษาโดยทีมงานมืออาชีพ ไม่มีหักเปอร์เซ็นต์ยอดขาย ไม่มีค่ารายเดือนรายปีใดๆทั้งสิ้น สำหรับผู้ที่สนใจลงทุน โทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า แปด สาม สาม สอง สอง E-egg เค้กไข่ไส้ทะลัก มิติใหม่แห่งขนมไข่ที่มาพร้อมรูปทรงน่ารักตะมุตะมิ หน้าตาคือน่ารักมาก เป็นขนมไข่แป้งด้านนอกหอมนุ่ม รสสัมผัสเหมือนได้ทานเค้ก ด้านในเป็นไส้แบบล้นทะลัก มีให้เลือกถึง แปด รสชาติ เช่น ไข่เค็มลาวา ช็อกโกแลต ชาไทย สังขยาใบเตย เป็นต้น การลงทุนมีให้เลือกกันถึง สาม รูปแบบ เริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ถึง สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ทุกแพ็กเกจได้อุปกรณ์พร้อมขายครบชุด พร้อมการฝึกอบรมสอนทำขนมจนกว่าจะเปิดร้านได้ รวมถึงการส่งเสริมด้านการตลาด และการให้คำปรึกษาแก่ผู้ลงทุนเป็นอย่างดี ถือได้ว่าเป็นอีกแฟรนไชส์ที่ลงทุนน้อย โอกาสสร้างรายได้ดีมาก ระยะเวลาในการคืนทุนประมาณ สาม เดือน โดยขึ้นอยู่กับทำเลเป็นสำคัญ สนใจลงทุนโทร ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง สี่ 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 สอง แปด ศูนย์ หก สาม เก้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด เก้า สาม สาม แคทคาร์วอช การสร้างรายได้แบบ Passive Income คือสิ่งที่หลายคนอยากได้มากที่สุดยุคนี้ ซึ่ง แคทคาร์วอช เป็นแฟรนไชส์ให้บริการตู้ล้างรถหยอดเหรียญแบบบริการตัวเองที่เข้าถึงทุกพื้นที่ได้อย่างง่ายดายใช้พื้นที่ในการติดตั้งน้อย สร้างรายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยมีทีมงานในการให้คำปรึกษาพร้อมดูแลคนลงทุนเป็นอย่างดี การลงทุนมีให้เลือกหลายรูปแบบ เริ่มต้นที่แพ็กเกจ สาม ตู้ รวมอุปกรณ์ส่วนกลาง ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือรูปแบบรวมโครงสร้างแบบ สาม ช่อง ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือสามารถเลือกลงจำนวนตู้อัตโนมัติได้ตามต้องการ ทั้งนี้ แคทคาร์วอช ได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนยุคใหม่ และอำนวยความสะดวกให้คนลงทุนได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการชำระเงินแบบ คิว อาร์ Code และระบบบริหารจัดการหลังบ้านผ่านสมาร์ทโฟน ระยะเวลาในการคืนทุนประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ เดือน โดยขึ้นอยู่กับทำเล ปัจจุบันมีคนสนใจลงทุนจำนวนมาก และมีกว่า สี่สิบ สาขาทั่วประเทศ สำหรับผู้สนใจลงทุน โทร ศูนย์ หก หนึ่ง สาม ห้า สาม เก้า สี่ หก สาม หรือ ศูนย์ หก ห้า สาม ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า ห้า สี่ เครปไส้แตก ของว่างทานเล่นที่ขายดีที่สุดต้องยกให้กับเครปยิ่งมีทำเลดีๆแถวหน้าโรงเรียนโรงงาน ย่านชุมชน ใกล้ออฟฟิศยิ่งขายดีมาก ซึ่งเครปไส้แตกเป็นแบรนด์ฮิตที่คนไทยส่วนใหญ่รู้จักกันเป็นอย่างดี จุดเด่นคือมีแป้งเครปให้เลือกกันถึง สิบ สูตร ที่สำคัญคือไส้แตกสมชื่อ เน้นใส่ไส้ให้เยอะมาก มีให้เลือกหลายไส้ เช่นพริกเผา พิซซ่า ทูน่า ไข่หวาน เบคอน แฮม ฝอยทอง ไส้กรอก เป็นต้น ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท งบในการลงทุน สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ละแพ็กเกจลงทุนมีการสอนทำเครปให้ก่อนเริ่มเปิดร้าน ให้อุปกรณ์และวัตถุดิบรวมกว่า หนึ่งร้อย รายการ เป็นแฟรนไชส์ที่ไม่มีค่าใช้จ่ายรายปี ไม่มีหักเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย โอกาสคืนทุนประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน เป็นแฟรนไชส์ที่พร้อมสร้างอาชีพให้กับคนไทยได้อย่างดี สนใจลงทุนโทร ศูนย์ แปด หก แปด สาม เก้า ศูนย์ แปด หก แปด ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด สาม สาม สี่ หนึ่ง ห้า ห้า มาจิเมะชานมไข่มุก เครื่องดื่มที่ขายดีที่สุดและไม่เคยตกเทรนด์นั่นก็คือชานมไข่มุก ใครที่อยากลงทุนสร้างธุรกิจให้กับตัวเอง สามารถเลือกลงทุนได้กับมาจิเมะชานมไข่มุกที่มีประสบการณ์มายาวนาน บริหารงานโดยบริษัทมาจิเมะกรุ๊ปจำกัด ได้คิดค้นสูตรเครื่องดื่มที่เป็นเอกลักษณ์และมีหลายเมนูให้เลือก เช่น ชานมไต้หวัน ชาไทย ชาเขียว ชาข้าวหอม ชามะลิ เป็นต้น ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน สี่หมื่นเก้าพัน บาท งบการลงทุน หนึ่งแสน บาท และมี สี่ แพ็กเกจให้เลือกลงทุนโดยทุกแพ็กเกจมีอุปกรณ์พร้อมเปิดร้านรวมกว่า เจ็ดสิบสอง รายการ พร้อมการสอนสูตร สอนเทคนิคการเปิดร้าน การวางระบบบริหารจัดการในร้าน การส่งเสริมด้านการตลาด การพัฒนาสินค้าใหม่ให้อย่างต่อเนื่อง และยังเป็นแฟรนไชส์ไม่เก็บค่ารายเดือน รายปี ไม่มีหักเปอร์เซ็นต์ยอดขาย สามารถสร้างรายได้ทั้งจากหน้าร้านและเดลิเวอรี่ สนใจลงทุนโทร ศูนย์ แปด หก สาม หก เก้า สอง ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง สี่ สอง หก และ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 สาม ห้า หนึ่ง เจ็ด ทั้งหมดนี้คือแฟรนไชส์มาใหม่ที่น่าสนใจ โดยแต่ละแบรนด์มีจุดเด่นดังนี้ อากิโกทีมีจุดเด่นคือเป็นร้านชานมไข่มุกที่ออกแบบร้านได้เองตามคอนเซปต์แบรนด์ และมีระบบบริหารจัดการที่ดีมาก ทุกเมนูรสชาติอร่อยพร้อมสร้างรายได้ที่ดีมากๆ E-egg เค้กไข่ไส้ทะลักมีจุดเด่นคือตัวสินค้ามีเอกลักษณ์ที่ชัดเจน เป็นขนมไข่ที่น่ารักมากๆ ดีไซน์ดึงดูดลูกค้าได้ดี เป็นกระแสฮิตในโซเชียลได้ง่าย ลงทุนน้อยคืนทุนไว มีทีมงานให้คำปรึกษาอย่างดี แคทคาร์วอช มีจุดเด่นคือธุรกิจที่สร้างรายได้แบบ Passive Income ให้คนลงทุนมีรายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆให้อย่างต่อเนื่อง เพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ของผู้ลงทุนเป็นอย่างมาก เครปไส้แตกมีจุดเด่นคือสินค้าที่ทุกคนรู้จักดี ราคาไม่แพง คุ้มค่าและมีทีมงานที่คอยสนับสนุนผู้ลงทุนเป็นอย่างดี ใช้เงินในการลงทุนเริ่มต้นไม่แพง โอกาสคืนทุนไว มีทำเลดี ยิ่งขายดี มาจิเมะชานมไข่มุกมีจุดเด่นคือมีระบบแฟรนไชส์ที่สนับสนุนคนลงทุนอย่างดี พร้อมทีมงานให้คำปรึกษา งบลงทุนไม่แพง สร้างรายได้ที่ดี และไม่มีค่ารายเดือนรายปี ไม่หักเปอร์เซ็นต์ยอดขาย
thaifranchisecenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่งแปดเจ็ด